ศูนย์ประธานพร
ศูนย์ประธานพร นี่ก็เหมือนกัน
อันนี้เป็นพระ เก่าหน่อยหนึ่ง500รวมส่ง
โอ้นี่500สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษก จากทางวัดที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆพร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ID 064 906 0212 เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณเพื่อตนเองและคนที่คุณรัก เป็นพระสายไหนครับ
สายหลวงปู่ศูนย์จันทวัณโณ
หลวงปู่ศูนย์จันทวัณโณ
วัดป่าอิสระธรรม
ที่ไหน
สกลนคร
อ๋ออยู่สกลเหรอ
ครับ
แบบไหนมั่งเนี่ย
ก็มีหลายรุ่นเหมือนกันครับวันตอนนี้รุ่น พระปิดตา
พระปิดตา
ออกปี 61
ปี 61
พร้อมรอยจานหลวงปู่จากวัดเลย
เลย นี่บูชาเท่าไหร่
บูชา400รวมส่ง
400รวมส่ง หลวงปู่ศูนย์เหรอ
หลวงปู่ศูนย์
ศูนย์หรือศูนย์ ศูนย์
หลวงปู่ศูนย์พระปิดตา พร้อมรอย จานหลวงปู่
หลวงปู่
ต่อไป
รุ่นไหนนี่
รุ่นมหาโภคทรัพย์ ออกปี 64 รุ่นนี้
ปี 64เป็นเนื้ออะไร
เนื้อทองแดงผิวไฟ
เนื้อทองแดงผิวไฟอ๋อ อุ้มบาทอย่างนี้เหรอ
บาทพระศิวลี
ด้านเมตตามั้ง
ด้านเมตตา
เมตตาค้าขายนะมหาเสน่ห์นี่เท่าไหร่เหรอเนี่ย
รุ่นนี้600รวมส่ง
600รวมส่งหลวงพ่อศูนย์ใช่ไหม
หลวงปู่ศูนย์จันทวันโน
หลวงปู่ศูนย์จันทร์
วัดป่าอิสระธรรมสกลนคร
ดังอยู่ทางสกลเหรอ
ยังตอนนี้กำลัง มาแรง สาย
หลวงปู่ศูนย์
สกล อายุวัฒนมงคล
อ๋อนี่รุ่นอายุ
85
วัฒนมงคล
รอพิมพ์หลวงปู่ฟั่น
เหมือนผมว่าจะทักอยู่เมื่อกี้
หลวงปู่ฟั่นรุ่น 9
ว่าเหมือนคล้ายๆหลวงปู่ฟันอ๋อท่านเป็นพระสายปฏิบัติเหรอ
สายปฏิบัติสายวัด
ข้างหลังนี่ก็จะเป็นบาทแล้วก็อัฐิบริขารนะ นี่เท่าไหร่เหรียญนี้
เงินนี้400รวมส่ง
เหรียญนี้400รวมส่ง
ต่อไป รุ่นไตรมาส62 62 63 63
รุ่นไตรมาสเหรอ ไตรมาสโอ้รุ่นนี้สวย
ไตรมาส 63
นี่เท่าไหร่เนี่ยลงยาด้วย
ลงยา450
450นี่เขาเรียกเหรียญเสมาวะ
เหรียญเสมารอพิมพ์วัดหนัง
ทำคล้ายๆวัดหนัง นี่400เหรอ450เหรอ
450รวมส่ง
450รวมส่ง
ต่อไปเป็นรุ่นเสมาสมปรารถนา
เสมาสมปรารถนา
มีอยู่สองเนื้อ
โอ้เนื้ออะไรนี่
เนื้อทองแดงผิวไฟกับเนื้อทองฟ้าบาท
มีสองเนื้อใช่ไหม
สองเนื้อ
นี่เท่าไหร่เหรอ
เหมือนกัน450รวมส่ง
450รวมส่งนะครับ หลวง ปู่ศูนย์ จันทวัณโณ วัดป่าอิสระธรรม รุ่นบารมี
บารมี จันทวัณโณ
เหมือนหลวงปู่ฟั่นเลยนะ นี่เท่าไหร่รุ่นนี้
รุ่นนี้ก็เหมือนกัน450
อ๋อขายไอ้บูชาเหมือนกันนะครับ นี่จะตรงนี้จะเป็นสีทองทองหน่อย
ทองแดงผิวลงหน้ากากปอกลูกปืน
ออกลูกปืน
ข้างหลังบ้างไหม ข้างหลัง
ข้างหลังก็จะ เป็นยัน
เป็นยัน
ยันเหมือนหลวงพ่อคูณนะ
กันดวง ต่อไปพยัคฆ์วาใหญ่
พยัคฆ์วาใหญ่เหรอ
ก็เป็นตำบลเอวาใหญ่ของสกล
อ๋อเป็นตำบลวาใหญ่
พยัคฆ์วาใหญ่
นี่เขาเรียกเนื้ออะไรข้างหลังเป็นเสือสวย
เนื้อทองแดงหน้ากากปอกลูกปืนหน้ากาก
นี่เท่าไหร่ครับบูชา
ชาก็ยืนเหมือนกัน450
เหมือนกัน เอาเป็นว่าราคาก็450นะครับ สำหรับวัตถุมงคลของ หลวงปู่ศูนย์ เหรียญนี้ก็สวยนะกลมเหรอ
เหรียญเศรษฐีล่ำซำ
รูปไข่นะ
เป็นหน้ากากแจกทาน หน้ากาก
ด้านหลังเกี้ยงๆนี้เหรอ
หลังเป็นหน้ากาก
นี่เท่าไหร่ครับ
อันนี้300รวมส่งหน้ากาก
อ๋อนี่ 300เหรอ
หน้ากาก
หน้ากากจะถูกกว่า300รวมส่ง
อายุวัฒนามงคล85
แล้วเนื้ออะไรนี่
เนื้อทองแดงมันปู หน้ากากปอกลูกปืน
ด้านหลังเป็นพระศิวลีนะครับ นี่ก็ราคาเท่ากันเหรอ
เท่าอันนี้450
450ศูนย์รวมโชค
ต่อไปรุ่น
ชื่อรุ่นเหรอ
ชื่อรุ่นศูนย์รวมโชค
ศูนย์รวมโชค เป็นเนื้ออะไรทองแดงเหรอ
ทองแดงมันปู
แดงมันปู มีสองแบบอ่ะมีสองเหรียญนะ นี่ก็450เหมือนกันมั้ง
ศูนย์รวมโชค
ศูนย์รวมโชคมีทั้งหมด
เหมือนกัน เนื้อเดียวกันเนื้อชนวน
อ๋อมีทั้งหมด3นะครับ
สามเหรียญ
มีทั้งหมด 3 เหรียญ
สามเหรียญราคา400รวมส่ง เป็นขา ต่อไปรวยพันล้านพยัคฆ์ราชาโชครวยพันล้าน
รวย รวยพันล้าน
รอแบบหลวงตาสุด
อ๋อเขารอพิมพ์เหมือนหลวงปู่สุด วัดกาหลงเหรอ
วัดกันลง
ด้านหลังก็เป็นยันตะกร้อเหมือนกันนะครับ
ยันตะกร้อ
คือจะล้อพิมพ์ แต่นี่เป็นหลวงปู่ศูนย์ใช่ไหม
ครับ
แต่ล้อพิมพ์เหมือนหลวงปู่สุดนะครับ นี่ก็450เหรอ
ใช่ ศูนย์ประธานพร
ศูนย์ประธานพร นี่ก็เหมือนกัน
อันนี้เป็นพระ เก่าหน่อยหนึ่ง500รวมส่ง
โอ้นี่500ถ้าเพื่อนๆอยากได้วัตถุมงคลต้อง เดี๋ยว ไลน์มาคุยกับเจ้าของนะครับจะได้สอบถามแต่ละรุ่นมันเยอะนะครับ แต่ละรุ่นมันเยอะก็อาจจะจำไม่ได้นะครับ
อันนี้มีด้วยกัน3เนื้อ
นี่เหรอ อ๋อนี่ รุ่นอะไรนะ
อายุวัฒนามงคล85
มีทั้งหมด3เนื้อนะครับ
รอพิมพ์หลวงปู่ฟั่น รุ่น9
อ๋อนี่มีอยู่4เหรียญนะ
มี4เหรียญไม่แจกเซียน2เหรียญยังไม่แจกเซียน2เหรียญ รุ่นนี้500รวมส่ง
นี่เหรอ
500รวมส่ง
จะมี400เป็น บางรุ่นใช่ไหม
เป็นบางรุ่น
นี่รุ่นอะไร
สำเร็จบารมี
สำเร็จบารมี ด้านหลังเป็นเสือนะครับ
หลวงปู่ศูนย์
นี่ก็หลวงปู่ศูนย์เหรอ
หลวงปู่ศูนย์หมดเลยครับช่วง
นี่เท่าไหร่นี่
อันนี้ก็450นี่อัลปาก้า
450
รุ่นสำเร็จบารมี อธิษฐานบันดาลโชค
นี่เหรอ
นี่
สร้างปีเดียวกันไหมครับ
คนละรุ่นนี่
อ๋อนี่รุ่นนี้คนละอัน
อธิษฐานบันดาลโชค
อธิษฐานบันดาลโชคนะครับนี่เป็นเนื้ออะไรนี่
รุ่นนี้อธิษฐานอะไรก็ได้เนื้อทองแดงลงดำ
เนื้อทองแดงลมดำนะครับนี่ก็450เหรอ
500
อ๋อนี่500รุ่นนี้ รุ่นจงเจริญเหรอ
ครับ หลวงปู่ศูนย์ จงเจริญจงให้รวย
นี่เนื้ออะไร
เนื้อทองสัตตะ
เนื้อทองสัตตะ
ตะโลหะ
โอ้ด้านหลังเป็นพญานาคนะครับ
450
รุ่นนี้ก็450เหรอ
450บารมีจันทวันโน
นี่ก็450หลวงปู่ศูนย์
นิรันตรายกันภัยหลวงปู่ศูนย์ เนื้อ2 เค เนื้อชุบ2 เค
นี่บูชาแพงกว่าเดิมอ๋อหน้าหลังก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้500
500รวมส่งเนาะ
ออกไป ศูนย์คุ้มครอง มีรอยจาน
รอยจาน
หลวงปู่ด้วย
มีรอยจานหลวงปู่ด้วยนะครับ รอยจานอยู่ตรงไหนเนี่ย
ตรงที่ขาวๆข้างหน้า
อ๋อนี่เหรอ อ๋อเขาจานให้ด้วย
จานจากหลวงปู่
นี่เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้500
500นะครับ
มีรอยจาน
มีรอยจานของหลวงปู่ด้วยนะครับ
ต่อไป มหาอำนาจมหาบารมี
มหาอำนาจมหาบารมีชื่อรุ่นเหรอ
ชื่อรุ่น มีอยู่
นี่ปีอะไร6อะไรเนี่ย ใหม่ๆนี่เหรอ
ปี63ออกปี 63
ปี 63 อ๋อเหมือนกันใช่ไหมคนละเนื้อ
เหมือนกันคนละเนื้อ
ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
รุ่น มันชัดกว่า
อ๋อนี่ชัด ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็ราคาเท่ากันเหรอ
ราคา
นี่นั่งเสือ
450
มีเสือ2ตัว450อ๋อเนื้อนี้ก็สวย
ส่วน ทองทิพย์500มีรอยจาน
อ๋อ
มีรอยจานหลวงพ่อ
นี้จะแพงกว่าใช่ไหมแต่เป็นรุ่นเดียวกัน
แพงกว่ารุ่นเดียวกัน
อ๋อนี่มีรอยจานของ
มีรอยจานของหลวงพ่อ นิรันตราย
ไหน นี่จะเป็นรุ่นเดียวกันเหรอ
รุ่นเดียวกันแต่สองเนื้อ
นี่ก็450เหรอ
รุ่นนี้ 500
อ๋อรุ่นนี้500นิรัน
นิรันตราย
ตราย มี2เนื้อนะครับนี่500รวมส่ง
สอดไส้ ครับ
เจริญพรบน นี้เท่าไหร่รุ่นนี้
เจริญพรบนก็450
รุ่นเจริญพรบนนะครับ มียันนกคุมด้วยนะครับ น่าจะเป็นด้านเมตตานะนี่เหรียญนี้450ใช่ไหม
150ชนะจน
โอ้ชนะจน ชื่อเหมือนหลวงพ่อรวยเลย <laughs> รุ่นชนะจน นี่เท่าไหร่รุ่นนี้
ชนะจนก็450
450
บูชาครู
นี่เหรอ
เนื้ออัลปาก้า
โอ้ เป็นเหรียญเสมา บูชาครัว
บูชา
อ๋อนี่ไม่ใช่เนื้อเงินเหรอ
เนื้ออัลปาก้า
เนื้ออัปปาก้านะครับนี่เท่าไหร่ครับ
500
นี่500นะครับ
ออกปี60 60 6อะไรเนี่ย
ปี 60
ไม่ชัดเลย60หรือ61นี่แหละ
ไม่60ก็61ใช่ไหมรุ่นนี้
ชนะจน ต่อไปดูพระผง พระผง เอา
นั่นก็มีพระผงด้วยเหรอ
สยบเสือสอง พยัคฆ์เสริมหนึ่ง
เป็นพระผงเหรอ
พระผง
กูไม่กล้าแกะกลัวแตก
ข้างหลัง
เป็นเนื้ออะไรเนื้อว่าน
เนื้อว่านเนื้อผงพุทธคุณ
นี่เท่าไหร่เนื้อผงเนี่ย
เนื้อผงนี่400รวมส่ง
เนื้อผงโอ
มีสองเนื้อสีขาวกับสีดำ
้ มีสองเนื้อ นั่นก็เนื้อผงเหรอ
อันนี้ดวงเศรษฐี
ดวงเศรษฐี
ชุดเนื้อผง
นี่ก็เท่ากันเหรอราคา
ราคาอยู่ที่400รวมส่งมีอยู่
400รวมส่งเนื้อผงนะครับเนื้อผง
3 เนื้อ
เนื้อผงอ๋อนี่ไม่เหมือนกันเหรอ
มีอยู่ 3เนื้อนี่ฝังตะกรุดทองแดง
ฝังตะกรุดนี่เท่ากันป่ะราคา
ราคาเท่ากัน ดวงเศรษฐี
นี่อ่ะ
รุ่นหลวงปู่ฟั่น
อ๋
หลวงปู่ศูนย์เสก
อเป็นหลวงปู่ฟั่นเหรอ
หลวงปู่ฟั่นพระอาจารย์ฟั่น
แต่หลวงปู่ศูนย์เสก
ออกวัดป่าอิสระธรรม
ทำเป็น หลวงปู่ฟั่นนะครับแต่เป็น
หลวงปู่ศูนย์เสก
หลวงปู่ศูนย์ปลุกเสกนะครับ วันนี้ก็พามาชม หลวงปู่ศูนย์
วัดป่าอิสระธรรม
วัดป่าอิสระธรรม จังหวัดอะไรนะพี่
จังหวัดสกลนคร
จังหวัดสกลนครนะครับ ถ้าใครเป็นลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าอยากเช่าบูชานะครับ ก็จะแบ่งให้นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 450 ถึง 500 นะครับ เป็นบางรุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวผมลงเบอร์โทรไปให้นะครับ ติดต่อมายังพี่สุพันธ์ได้ รับประกันแท้หมดใช่ไหมพี่
แท้
รับประกันแท้นะครับนี่ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ